สวัสดีนักเรียนนักศึกษาในสถานประกอบการนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น รายวิชาการบัญชีชั้นสูง2นะคะเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำงบการเงินรวมณวันซื้อนะคะ ค่ะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะงบการเงินรวมณวันซื้อนะคะตามมาตรฐานการรายงานมาตรฐาน การรายงานทางการเงินฉบับที่10นะคะเรื่องของงบการเงินรวมนะคะได้มีข้อกำหนดว่ากิจการที่เป็นบริษัทใหญ่จะต้องมีการจัดทำงบการเงินรวมนะคะ เป็นลักษณะของการนำข้อมูลของงบการเงินของบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยนะคะมาทำการรวมรายการกันนะคะ ตรงนี้ก็ หลักการนะคะที่จะต้องมีการจัดทำงบการเงินรวมก็มีข้อกำหนดว่าหากบริษัทใหญ่นะคะเข้าไปถือหุ้นนะคะในบริษัทย่อยมากกว่า50%จะต้องมีการจัดทำงบการเงินรวม นะคะก็เป็นที่มาของการจัดทำงบการเงินรวม นะทีนี้ในการจัดทำงบการเงินรวมก็จะมีขั้นตอนนะคะ1นะคะเราจะต้องนำงบการเงินของบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยนะคะมาจัดเรียงข้อมูลนะคะในลักษณะที่รายการบัญชีที่เหมือนกันนะคะ มารวมกันนะคะ2นะคะจะมีการตัดมูลค่าเงินลงทุนในบริษัทย่อยนะคะกับส่วนของเจ้าของในบริษัทย่อย3นะคะตัดรายการสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็กระแสเงินสดที่เกิดขึ้นระหว่างบริษัทใหญ่และบริษัทย่อยนะคะ4มีการจัดทำงบการเงินรวมนะคะโดยนะคะจะต้องเป็นงบการเงินที่เรามีนโยบายนะคะบัญชีเดียวกัน5นะคะมีการจัดทำงบการเงินรวมนะคะจะต้องมีการ จัดทำนะคะตั้งแต่วันที่ที่มีการควบคุมบริษัทย่อยนะคะจนถึงวันที่สิ้นสุดการควบคุมนะคะ6นะคะงบการเงินที่นำมาจัดทำงบการเงินรวมนะคะต้องเป็นงบการเงินที่ มีวันที่เดียวกันหรือ เป็นข้อมูลณวันที่เดียวกันนะคะ7ต้องมีการปันส่วนกำไรขาดทุนให้ผู้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่แล้วก็ส่วนได้เสียนะคะที่ไม่มีอำนาจควบ 8นะคะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนที่ถือโดยส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบนะคะจะต้องมีการปรับปรุงมูลค่าตามบัญชีนะคะของส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบและส่วนได้เสียที่มีอำนาจควบ นะคะ งบการเงินรวมณวันซื้อนะคะจะตัดบัญชีเงินลงทุนซื้อหุ้นสามัญในบริษัทย่อยกับส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทย่อยนะคะการตัดบัญชีนี้นะคะเราจะกระทำนะคะหรือทำการในกระดาษทำการนะคะจากนั้นเราก็จะเอาข้อมูลนะคะในกระดาษทำการ นะคะที่มีการตัดบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาจัดทำงบแสดงฐานะการเงินรวม นะคะ ในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินรวมนะคะเราจะใช้หลักในการพิจารณาในการจัดทำนะคะตามราคานะคะที่ลงทุนซึ่งก็จะมีอยู่3ราคานะคะก็1นะคะราคาทุนเท่ากับมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิราคาสูงกว่ามูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิแล้วก็ราคาต่ำกว่ามูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการจัดทำงบการเงินรวมนะคะกรณีราคาทุนเท่ากับมูลค่า ตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธิตรงนี้เป็นงบการเงินก่อนวันซื้อของบริษัทนกยูงและบริษัทนกแก้วนะคะเป็นข้อมูลก่อนที่จะมีการลงทุน นะคะตรงนี้ตัวอย่างนี้นะคะครูได้แนบให้ในใบงานนะคะสามารถที่จะเอามาใช้ประกอบนะคะ การบรรยายในครั้งนี้ได้นะคะ ครูมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะก็คือบริษัทนกยูงนะคะเขาบอกว่านกยูงเนี่ยเข้าไปซื้อหุ้นบริษัทนกแก้ว 80% นะคะของหุ้นสามัญของบริษัทนกแก้วนะคะในราคา 80,000 บาทนะคะอันนี้เป็นการซื้อเป็นเงินสดณวันที่มีการซื้อนะคะณวันที่มีการซื้อหุ้นเราก็จะเดบิตด้วยเงินลงทุนในบริษัทนกแก้ว 80,000 เครดิตด้วยเงินสด 80,000 ตรงนี้ครู พิมพ์ผิดนะคะเป็นบัญชีเครดิตนะคะเงินสด 80,000 จากนั้นเราจะนำข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปผ่านนะคะ การ จัดทำบัญชีนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลที่แสดงอยู่ในงบการเงินนะคะหลังวันซื้อของบริษัทนกยูง จะสังเกตได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของบัญชีนะคะเงินสดจะลดลงแล้วก็จะมีบัญชีเงินลงทุนในบริษัทนกแก้วนะคะเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้เป็นงบการเงินหลังวันซื้อนะคะที่มีการซื้อเงินลงทุน ก็เป็นรายการตามที่แสดงให้เห็น นะคะจากนั้นนะคะเมื่อสิ้นงวดเราก็จะดำเนินการตัดมูลค่าเงินลงทุนนะคะในบริษัทย่อยกับส่วนของเจ้าของในบริษัทย่อยนี้ก่อนที่เราจะทำการตัดบัญชีเราจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนนะคะก็การวิเคราะห์ ข้อมูลที่ว่าก็คือวิเคราะห์ส่วนต่างนะคะวิเคราะห์ส่วนต่าง นะคะโดยการนำสิ่งตอบแทนที่โอนให้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเงินสดนะคะที่บริษัทนกยูงได้จ่ายไปเพื่อซื้อเงินลงทุนในบริษัทนกแก้ว 80,000 บาท นะคะสินทรัพย์สุทธิที่ระบุได้ของผู้ถูกซื้อ 100,000 นะคะตรงนี้ได้มาจากสินทรัพย์รวมนะคะหักด้วยหนี้สิน นะคะหนี้สินรวมนะคะเป็นข้อมูลของบริษัทนกแก้วนะคะ ตรงนี้นะคะ สินทรัพย์รวม เป็นก่อนซื้อนะคะสินทรัพย์รวม นะคะ 150,000 นะคะหักด้วยหนี้สินนะคะ 50,000 นะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นสินทรัพย์ นะคะ สินทรัพย์ สุทธินะคะของบริษัทผู้ถูกซื้อ 100,000 จากนั้นเราจะเอาส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบที่เหลืออยู่ 20% นะคะมาคูณตรงนี้ก็จะเป็นของบริษัท นกแก้วนะคะ 20,000 บาท นะคะรวมกับ 80,000 นะคะ รวมกับสิ่งตอบแทนที่โอนให้ 80,000 ก็จะเป็นยอดรวม 100,000 นะคะหักมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์สุทธิที่ระบุได้ในบริษัทย่อย 100,000 นะคะตรงนี้จะไม่เกิดผลต่างนะคะเนื่องจากเป็น กรณีที่ราคาทุนนะคะเท่ากับมูลค่าของสินทรัพย์สุทธิ ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้รายการตัดบัญชีตามนี้นะคะเดบิตด้วยทุนหุ้นสามัญบริษัทนกแก้ว 75,000 เดบิตส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญบริษัทนกแก้วนะคะ 10,000 เดบิตกำไรสะสมบริษัทนกแก้ว 15,000 เครดิตด้วยเงินลงทุนในบริษัทนกแก้ว 80,000 เครดิตด้วยส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบนะคะหรือ NCI 20% เนี่ย 20,000 นะคะเราจะนำรายการนี้นะคะรายการตัดบัญชีตรงนี้ไปตัดในกระดาษทำการ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกระดาษทำการนะคะ ก่อนที่จะทำการตัดบัญชีเราก็เอาข้อมูลนะคะในงบ นะคะการเงินของบริษัทนกยูงและบริษัทนกแก้วมาเรียบเรียงนะคะรายการเดียวกันรายการเหมือนกันนะคะเราจะไว้ในบรรทัดเดียวกันเพื่อสะดวกในการจัดทำงบการเงินรวม นะคะ เราก็เรียงรายการนะคะ จากนั้นนำรายการตัดบัญชีนะคะที่เราทำการตัดบัญชีไว้นะคะมาแสดงในกระดาษทำการ นะคะก็จะได้ข้อมูลตามนี้นะคะ นี้มาดู นะคะ ข้อมูลบัญชีเงินลงทุนในบริษัทนกแก้วนะคะเราบันทึกโทษทีค่ะเราตัดบัญชีอยู่ฝั่งเครดิตนะคะแล้วก็ทุนหุ้นสามัญ นะคะบริษัทนกแก้วอยู่ด้านเดบิตส่วนเกินอยู่ด้านเดบิตกำไรสะสมอยู่ด้านเดบิต แล้วก็ส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบเครดิตนะคะ เมื่อเราโพสรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนถัดไป เราก็มาดูบัญชีที่เหมือนกันบัญชีเงินสดนะคะ บริษัทนกยูงมี 50,000 บริษัทนกแก้วมี 4,000 นะคะการจัดทำงบการเงินรวมก็คือการนำข้อมูลของบริษัทนกยูงและบริษัทนกแก้วมารวมกันนะคะเราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกไปจัดทำใน งบการเงินรวมนะคะเงินสด 54,000 นะคะลูกหนี้ 63,000 สินค้าคงเหลือ 113,000 นะคะบัญชีเงินลงทุนก็ไม่แสดงนะคะเนื่องจากมีการตัดรายการกันหมดแล้วนะคะ ที่ดิน 290,000 จากนั้นทำการรวมสินทรัพย์นะคะในช่องของงบการเงินรวมได้ 520,000 นะคะมาดูหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะตรงนี้ก็จับรวมกันนะคะเจ้าหนี้ 80,000 นะคะทุนหุ้นสามัญนะคะตรงนี้จะเป็นในส่วนของบริษัทนกยูงเนื่องจาก นะคะเงิน บัญชีทุนหุ้นสามัญของบริษัทนกแก้วถูกตัดบัญชีไปหมดแล้วส่วนเกินก็ถูกตัดแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของบริษัทนกยูง นะคะ จากนั้นก็จะมีข้อมูลที่เป็นส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบ 20,000 นะคะก็แสดงที่ 20,000 นะคะจากนั้นก็รวมส่วนได้เสีย นะคะ โทษทีค่ะจากนั้นก็รวมในส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะในช่องของงบการเงินรวมได้ 520,000 นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำการตัดรายการเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปจัดทำงบแสดงฐานะการเงินรวมโดยนำข้อมูลในช่องของงบการเงินรวมเนี่ยค่ะไปจัดทำนะคะในรูปแบบของรายงานทางการเงินนะคะ สำหรับ การจัดทำงบการเงินรวมกรณีราคาทุนเท่ากับมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์สุทธินะคะก็จะมีขั้นตอนในการตัดบัญชี นะคะตามนี้ค่ะ